เจอ
เจอกูออกเลย
ว่า
หัวป่วยปะ
มีนะ น่าเป็นเท่า
โอ้ปันสายอีก
เครื่องเป็นเครื่อง
ไป มันหลากมันหนามันเนื้อ ออมได้ออมได้แม็กแม็กแม็กออมได้เลยออมเมดได้เลย มันยางมันยางตามอยู่ดักดัก เกียร์ปั้นยางสา หลากน้ำหลากน้ำหลากน้ำ ไปแล้วไปแล้วตามตาม ลงใหม่ปะ
ไอ้ซอยอยู่บนนั้นก็
บอให้มี
เอาเฮ้ยมีใครอยู่ไกล
เดี๋ยวเจอไปกันแหละไปกัน
เบนไปไกลอยู่ อยู่เลยเด้อ
เราเป็นยังไง
แม่งด้านนี้เล่นง่ายก็มีบานใหญ่อีกว่ะ
เครื่องมันเต็มเลย
ข้างหน้าข้างหน้าก็ สองเครื่องติดติดกันเลย
กูใส่ในเมดนี่
ไหนสามเครื่องเลยดีวะ
ว่านี้แห้งหน่อยแห้งว่ะ
ไอ้ใช้ละคุณเฮ้ย ปั่นเถอะนะ เอาไว้โอ้พังเครื่องอยู่นี่ตอนหน้ากู
เอาไปเนี่ย นี่ฟันมือไป
เฮ้ย
เฮ้ยไพ่ภาวนาเป็นวะเอาอีกแล้ว สเต็ปเป็น
นี่ดีละ
แต่นั่นคือมาเห็นกูบัน
ลงไปลบมาเนี่ยกูสัน เอามึง ไปอยู่ไสนะครับ
แถวบันเล็ก
เฮ้ย ลืมไกลลืมไกลดิ จะเป็นไงเครื่องเสียเดียวนะมาเลยมาเลย
เก่าตรงไปเลยตรงไปตรงไปเออ
เฮ้ยกูเห็นกูเห็นอยู่นี่กูเห็นอยู่นี่นี่เออกูเห็นกูกูแนมมาอยู่
อันละละ นี่เดี๋ยวแบบไป
เดี๋ยวกูซอยมา
เครื่องไฟเทขออย่าเลยนะ
เลย เอาแม็กเอาแม็กเอาแม็กเอามึงแม็ก ผมขออยากเฉียกนี้เอากูอยากตีเพื่อน
จวดจวด
ว่าก็เร็วเนาะ แล้วมึงเปิดกูแบบพระเจ้าสามตาผม
ให้เป็นเอาอีกแล้วมึงเนี่ยบ่อีกจูกเนี่ย
ตาดำตาดำ
เรียน
มันเป็นอะไรเฮ้ยเอียงกว่า นโปมามัมมาเป็น
เออ
นโปมัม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 กูดบอย บ้านใหญ่ได้นะคุณเบนซ์
เฮ้ยไปใส่ไปปั่นวะ
ไอ้ว่าปันบ้านใหญ่เนี่ย กูปันอยู่
เฮ้ย
มัมมัมกูดบอย เฮ้ยอีหยังนี่ เปิกยังของมันนี่ลูกแครอน
เปลี่ยนเป้าหมายครับ อยู่ไหนกันครับแอดมิน
บ้านใหญ่ครับ
ของกูข้อครับ เจอมองมาแบกลิ้นมาแถวนี้
หาไฟฟ้ากัน
ใส่ไฟใส่ไฟเลย
กอง
แขนคอนะ
เอาไปนะเอาแม็ก ขึ้นไปเทิง
อ่าไอ้เหี้ยปั้นยังสา
ใจดีเก่า
สาดโคตรสาด
ไม่งเจอปันบ่ขึ้นเลยนี่
เต่าจัด
ขึ้น
เออ
กลับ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 
แม่งเงียบไปเฮา โอ้ถ้าคุณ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  สวย ไปแล้วกู เจอกันบ้านใหญ่